สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราเอาตู้ยาวนะครับมาคืนที่ท่าเรือ BMT นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าในส่วนของท่าเรือ BMT นะวันนี้ท่าเรือ BMT ก็จะต้องวิ่งถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปฝั่งพระประแดงนะครับสุดถนนสุขสวัสดิ์เลยจะพาไปทางอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับแล้วก็มันก็จะ ไม่มีไปไหนแล้วอ่ะมันก็จะไปตกน้ำทะเลอ่ะที่เนี่ยนะแต่เดี๋ยวจะเข้าทางไหนยังไงเดี๋ยวพาอ่าเข้าไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ เราจอดตรงนี้นะครับก็คือเราจอดกดเงินนะฮะจอด อ่า ส่วนของกด ของตู้ไทยพาณิชย์นะครับพอดีทางหน้าท่าเรือมันก็มีหลายตู้อยู่ แต่ว่ามันไม่มีตู้ของไทยพาณิชย์เนาะผมใช้ ของไทยพาณิชย์เป็นแอปนะฮะก็เลยต้อง จอดกดตรงนี้นะครับ ก่อนจะเข้านะฮะแล้วก็เปิดกล้องด้วยนะครับ อ่ะส่วนของ ท่าเรือ BMT นะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอ พระสมุทรเจดีย์นะครับก็มีชื่อเรียก กันหลายชื่อเลยนะครับก็คือที่คนรถหัวลากบริษัทเขารู้จักกันก็คือท่าเรือ BMT นะ ก็เดี๋ยว จุดนี้มันก็จะเป็นประมาณสักสี่เลนใช่ไหมเลนซ้ายรถจอดนะครับเลนสองปกติเขาจะต้องอยู่เลนเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปดูจังหวะ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับต้องตีวงเข้านะครับ เข้าออกได้สองเส้นทางเดี๋ยวผมจะถ่ายเส้นทางเข้าไปน่ะน่ะคันหน้าผมผมผมต้องโยกแหละเพราะว่ามันไม่น่าพอเดี๋ยว ชิดชิดสักหน่อยอ่ะ เอาให้มันพอๆหน่อยเพราะตู้หนักด้วยนะครับ อ่ามันเข้าออกได้สองเส้นทางแต่แนะนำเพื่อนๆเข้าอ่ะจะให้อยากให้เข้าเส้นนี้นะครับอันนั้นห่างสั้นนะนะแต่เวลาออกนะครับเวลาออกก็ให้ไปออกอีกฝั่งหนึ่ง นะมันจะได้ไม่ เสียเวลา การกลับรถอะไรพวกนี้นะ ผมจะช้านิดนึง ก็จะประมาณนี้ซอยนี่อ่า น่าจะเป็นซอยวัดเคอ่าใช่ครับซอยวัดเคพอดีเห็นป้ายพอดี เป็นซอยวัดเคนะครับต้องเข้าทางนี้แล้วชุมชนกับรถบรรทุกเขาจะอยู่ด้วยกัน โดยไม่มีปัญหานะซอยนี้เพราะว่าผมเคยเช่าห้องอยู่แถวนี้อยู่ เมื่อตอนที่ขับของบริษัทอ้วนคอนเทนเนอร์นะครับก็คือรถบรรทุกเขาจะเข้าออก ปกติของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชุมชนก็จะอยู่อย่างเงี้ยไม่ไม่ต่างคนต่างอยู่ไม่มีปัญหากันเหมือนที่อื่นๆที่ที่เคยมีข่าวมีปัญหานะที่นี่ไม่มีปัญหากันเลยนะครับ โรงงานสถานที่หลายๆ บริษัทหลายๆโรงงานก็อยู่ข้างในนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะมีโกดังข้าวโกดังอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับโรงงานบริษัทใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะแต่วันนี้วันนี้วันนี้ยังไม่มีตลาดแล้วก็ทางเข้าก็จะประมาณนี้รถบรรทุกก็จะจอด รถเล็กก็จะจอดค่อนข้างเยอะถือว่าเป็นซอยค่อนข้างแคบนะครับแต่ให้เพื่อนๆรู้ไว้นะครับว่านี่คือท่าเรือ BMT นะฮะกันแล้วหลายหลายๆบริษัทนะครับก็ต้องเข้ามาที่นี่นะครับเอาตู้มาคืนนะครับก็มีมา เอาสินค้ามาต่างต่างจังหวัด รถผ้าใบอย่างเงี้ยเอาสินค้าต่างจังหวัดมา กล้องมัวเฉยเลยเอาสินค้าต่างจังหวัดมาโหลดนะครับเข้าตู้นะครับเพื่อที่จะส่งออกไปต่างประเทศนะครับก็หลายๆอย่างนะ รถบรรทุกถ้า ที่เขาไม่เคยมาเขาก็จะวิ่งเข้าทางนี้และออกทางนี้แต่ถ้า ดูคลิปผมแล้วนะครับแล้วผมอยากจะแนะนำคือให้เข้าทางนี้นะครับเพื่อนๆในทางนี้รถบรรทุกเยอะ รถบรรทุกเยอะซอยนี้ให้เข้าทางนี้นะครับแต่เวลาออกให้ออกอีกทางหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อ่ามันจะคล้ายๆว่ามันจะยังไม่วนเวหรอกมันจะให้ใช้สวนทางกันอยู่นี่แหละเพียงแต่ว่ารถบรรทุกนะครับส่วนมากเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเขาจะจะวนเวกันถ้าไม่จำเป็นเขาจะเข้าทางนี้แล้วก็ไปออกอีกทางหนึ่งนะครับทำให้รถมันจะได้ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยจะมีปัญหาในตอนการสวนทางกันเนาะเพราะเราเป็นรถใหญ่นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามมีที่ร่วมรถไหมนะผมเคยเห็นบริษัทอ้วนคอนเทนเนอร์เขาก็รับ รถร่วมนะเนี่ยอันนี้เป็นลานรถร่วมเขา เนี่ยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บริษัทอ้วนคอนเทนเนอร์จะเป็นพวกสิบล้อเนี่ยพวกนี้สิบล้อที่อยู่ตรงนี้รถร่วมเกือบทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็นบริษัทอ้วนจริงๆเขาก็อยู่ อ่าติดถนนสุขสวัสดิ์อ่าเจ้าคันโน้นเลี้ยวไปแล้วไม่ทันแล้วคันเราจะถ่ายคันโน้นไม่ทันเลย กล้องมัวจัง อ่าโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับซอยนี้ อ่าถ้าเลี้ยวซ้ายตอนนี้ข้างหน้าเป็นสามแยกนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไป มันก็จะไปพบกับโรงงาน ข้าวโรงน้ำตาลโรงอะไรพวกนี้ฮะเยอะเลยนะ แต่นี้เราก็จะเลี้ยวขวานะครับก็จะมีป้ายบอกว่า BMT ภาษาไทยนะ ตรงหัวมุมตรงนี้เป็นสามแยกตัวทีนะครับเราเลี้ยวขวานะครับเพื่อนๆ ช่วงเย็นก็ต้องดูรถดีๆหน่อยนะครับไม่มีรถแล้วไป เดี๋ยวผมจะ ถ่ายใน BMT แค่นิดหน่อยก็พอนะครับแค่พอหอมปาก <coughs> หอมคอเพราะว่าทางท่าเรือ BMT เขามีป้ายห้ามถ่ายแล้วผมก็ยังไม่ได้เคยขออนุญาตเขาเลยนะครับแต่ผมจะถ่ายแค่ข้างหน้านิดหน่อยข้างในนะ แล้วก็ถ้ามันออกมายังไม่มืดหรือมืดก็ตามเถอะเดี๋ยวผมจะถ่ายทางออกตอนนี้ก็คือท่าเรือ BMT เราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆเราก็จะต้องเสีย ผ่านท่าเข้านะครับเขาจะคิดตู้เปล่าก็จะคิดอีกแบบนึงถ้ารถเปล่าเขาจะคิดอีกแบบนึงรถตู้หนักสินค้าเราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเรามีที่อยู่ใบเสร็จเต็มก็แนบไปเลยออกที่อยู่ใบเสร็จเต็มได้เลยที่นี่นะครับนี่เป็นทางเข้าท่าเรือ BMT นะก็จะเขียนว่าเนี่ยถนนสุรคน เนี่ยค่าเข้า BMT ส่วนเวลาออกอ่ะเนี่ยให้ออกไปทางนู้นเลยนะให้ออกไปทางนู้นเลยนะครับมันจะไปเจอถนนใหญ่เหมือนกัน เราเข้าทางนี้นะ ท่าเรือ BMT ที่นี่มีตู้กดเงินนะเพียงแต่ว่ามันไม่มีของไทยพาณิชย์เฉยๆ เออผมใส่แมสก่อน ใส่แมส เดี๋ยวตรวจวัดไข้ตรวจอะไรจ่ายเงินตรงนี้ก่อน รถมาคืนตู้หนักนะครับทุกคันนะก็ต้องชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งแล้วก็ไม่ต้องลงจากรถนะครับเปิดกระจกนิดนึงรอฟังเสียงสัญญาณกดแตรหรือเปิดไฟเขียว ก็นำรถลงได้นะครับ แล้วก็ เอารถไปจอดตามพื้นที่ที่เขาให้จอดแล้วก็เดินมาติดต่อจุดนี้ เอาเอกสาร ใบกำกับใบ อี อาร์ ใบงานหลายๆอย่างนะครับบัตรประชาชน มาติดต่อนะครับ จุดนี้เลย เดี๋ยวขึ้นตาชั่งอยู่นะครับ เปิดกระจกนิดนึงฟังเสียงแตร เดี๋ยวจะมีสัญญาณไฟนี่อันนี้เลย จะคอยบอกนะครับว่าแดงหรือเขียวอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นกลุ่มพี่ๆเขาที่มาคืนตู้นะครับก็มีทั้งคืนตู้เปล่าตู้หนักนะครับ ส่วนมากตู้จอดอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นตู้หนักถ้าตู้เปล่าก็ต้องไปจอดสวีฝั่งโน้นนะครับ รอสัญญาณไฟนะครับ อ่าไฟเขียวแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ก็แวบแวบแวบแล้วก็ลงได้นะครับไฟเขียวหาที่จอดนะฮะ ก็เดินไปติดต่อที่ออฟฟิศนะครับ ครับหลังจากเราไป ยื่นที่เอกสารเรียบร้อยเราก็จะได้ใบ อี อาร์ แบบนี้นะครับแล้วเขาก็ตรวจสภาพ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ อ่าเอ้า เขาบอกให้ไปลงซอยนี้ ไปลงไม่ได้นะก็ เดี๋ยว ก็ไปลงตู้แล้วก็น่าจะเอารถออกได้เลยนะครับน่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวปลดล็อกตู้ก่อน ก็รอลงตู้นะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะพาวิ่งออกจากซอยที่ผมบอกว่าออกอีกซอยหนึ่งออกอีกฝั่งหนึ่งนะ เจอกันคลิปหน้าสุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับดูให้จบคลิปด้วยนะดูให้จบคลิปด้วยถ่ายตอนออกให้เพื่อนๆชมกัน
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธ